สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัสลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตร เช้ามื้อนี้ยายหัสพามาอยู่ตลาด ดอนทอยพี่น้อง เช้าวันจันทร์ ยายหัสสิพามาชมบรรยากาศซื้อขายสำรวจราคาเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดกุดเรือข้ามอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาพี่น้องยายหัสสิพาไป สำรวจราคาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ชมบรรยากาศซื้อขาย งัวเนื้อพี่น้องแถวนี้งัวเนื้อ
มาหน้าจะมาเอาไหม คืออย่างงัวหนึ่งเจ้าจีเลียนไป
โอ้ดีมัน วัวตัวละลาย เนื้อมันสูงสุดเลย
ซุมนั้นซุมนั้นจะบ่ปานใดซุมนั้น
ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่
เออใหญ่ก็บ่ปาน
ตัวนั้นแบบนี้มันตัวนี้มันเป็นอันนี้เด้อเขาจะว่าเด้อ เขาที่เป็นนี่แล้ว
ต้องยังมือตลาดนี้นะครับ
เป็นสันๆนี่มันก็เป็นเนื้อมันจบมันจะผสมเลยเนื้อ
ยายมาพี่น้าเว้ย
เย็บ
ย่างไปออก
เฮ้ย
เรามีวิชานะ เออเขาว่าสิมันบ่ต้องห่วง สิคาถาเจ้าบ่ต้องห่วง ไปยุบเลยแหละ อย่าไปติเรา ทีเล็กยังติเท่านั้น เออ ติไอ้ประยุทธ์วันนั้นประยุทธ์หนีแล้วก็จะเป็นอะไรมันคือเก้านั่นแหละ
หวัดดีค่ะมื้อนี้ได้หยังมาเนาะจ้า
นี่ครับสามศูนย์นะครับสามสิบสามครับเนี่ย
สามหมื่นสาม
ครับผม
สามหมื่นสามพันพี่น้องสามตัวเด้บ่แม่นตัวเดียว
ครับ
สามตัวมีแต่
ตัวเมเบิร์ดครับ
มีแต่ตัวแม่เด้อจ้านี่งัวแม่นางหน่อย เปิด เปิดไว้สามสิบสามแยกกะขายเป็นบอกคะนี่
ขายครับ
แยกกะขายเด้อพี่น้อง เปิดไว้สามหมื่นสามแยกเป็นตัวเพิ่นกะขาย ถ้าแยกนี่ตัวนี้เท่าไหร่เนาะจ้ะ
ตัวนี้อันสิบสองครับ
ตัวนี้เปิดไว้สิบสองพี่น้องความสูงเพิ่นประมาณร้อยเศร้า ร้อยเศร้าบวกอยู่พี่น้องเป็นงัวแม่นางหน่อย ตัวนี้เด้บัดนี้
ตัวนี้ตัวละหมื่นกับห้าร้อยครับสองตัวเนี่ย
สองตัวนี้หมื่นกับห้าร้อย
ครับ
สองตัวเด้อพี่น้องหมื่นหมื่นกับห้าร้อย อืมตัวแม่เบิดพี่น้อง งามงามเป็นตะเลียงอยู่ ตัวนี้ประมาณร้อยสิบบวกบวกอยู่พี่น้องตัวนั้นก็ร้อยเศร้าบวกบวกตัวนั้น อ่ะขอเบอร์ติดต่อนะจ้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกเก้าหก
หกเก้าหก
หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม
หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม
ครับ
สนใจโทรหาหอย
เพชร
หอยเพชรเด้อพี่น้อง ว่าไม่นั่งหน่อยงามๆด่วนว่าสั่น
ด่วน ขายด่วน
บรรยากาศเริ่มคึกคักพี่น้องตลาดดอนทอย แต่ราคางัวก็ยังทรงโตอยู่พี่น้อง ราคางัวบ่ บ่ปานใดพี่น้อง งัวเนื้อ
เอาไปเอาไปแล้วก็ลุ้นเลยแบบนี้
มาพี่น้องยายอาติพามาเบิ่ง งัวงาม งัวหัวหลุนพี่น้อง
ครับสีใบ
ลูก
ลูกสีใบครับ
ลูกซี่ไว้ เพิ่นได้จักปีแล้วนี่
ได้ลูกตัวเดียวนี่แม่ลูกมันน่ะ
โอ้ลูกตัว
อืมสักก็ได้ลูกเดียว
สักก็ได้ลูกหนึ่งพี่น้องนี่ ลูกเพิ่นตัวผู้นี่ แม่นี่ลูกซี่ไว้เป็นบ่แม่นี่
แม่นลูกสีใบเอื้อนไปสี่สิบห้าครับแต่แม่มันนี่ครับ
เปิดไว้สี่หมื่นห้า
ครับเอื้อนไปสี่หมื่นห้าครับ
เปิดไว้
อืม
สี่หมื่นห้าพันพี่น้อง
อืมใกล้ๆไปส่งฟรีครับ
ไก่ๆส่งฟรีว่าซั่น
ใกล้ส่งฟรีครับตัวนี้
ไก่ส่งต่อรองได้อยู่บ่คะราคา
ตัวร่องได้ครับตัวร่องได้ครับ
ต่อรองได้เนาะ ตัวเดียวนี้เนาะสี่หมื่นห้าเนาะ
ครับเอื้อนไปสี่หมื่นห้าครับตัวนี้ครับมันเป็นว่าเรือลอยครับตัวนี้ครับ
เปิดไว้สี่หมื่นห้า งามพี่น้องงามงามเบิ่ง เบิ่งเล็บเบิ่งขาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
เลยครับมาเบิ่งได้อยู่เฮือน
อืมอืม
ตัวจริงงามกว่าในรูปแน่นอน
<laughs> ตัวจริงงามกว่าในรูปเด้อเพิ่นว่าให้มาเบิ่งอยู่เฮือนก็ได้พี่น้อง ต่อรองได้เนาะ
ต่อร่องได้ครับสี่หมื่นห้าครับเอื้อนไว้ตัวเดียว
อืม สี่หมื่นห้า
ครับผม
ปาดยาวเด้อพี่น้องมันยาวอยู่เด้อยาวนี่ ถ้าวัดทางยาว บ่แม่นสามเมตรพุ่นบ่ ฮอดบ่สองเมตร
ลึกหูครับ
ความสูงร้อยสี่สิบบวกพี่น้อง
ลูกสาวซีวาย
ลูกสาวสี่ไว้ มีจักตัวค่ะได้มาจักตัวมื้อนี้
แมนหมดนี่แหละครับ หก
ทึกไงผมก็แม่นนะครับ
ตัวเทิกใหญ่บ่
นาทีตัวนึง
เอื้อนไว้สามสิบแปดห้าร้อยครับตัวใหญ่ครับ
นี่ตัวใหญ่ตัวผู้ใหญ่นี่
ครับตัวใหญ่ครับตัวพ่อพันธุ์นะครับสามหมื่นแปดห้าร้อยครับ
สาม สามหมื่นแปด ผู้ใหญ่นี่สามหมื่นแปดห้าร้อยว่าสั่นพี่น้อง
ไก่กับส่งฟรีกันครับตัวนี้ครับ
สามหมื่นแปดห้าร้อยเด้อพี่น้อง
พ่อพันธุ์ได้สบายครับตัวนี้เป็นเนื้อได้สบาย
เป็นพอพันธุ์ได้อยู่ งามอยู่พี่น้อง
สมัยตะกี้เด้ผมขายหก
<laughs> อืมพี่น้อง สามสามหมื่นแปดพันห้าร้อยเนาะ
แม่นครับ
ต่อรองได้เนาะ อืม
บ่ไก่ส่งฟรีให้ครับ
พี่น้อง คันบ่ไก่ส่งฟรีแล้วว่า ทางเมื่อกับฟรี
แม่นครับ
นี่เด้แมนบ่
แม่นครับ
แมนเบิ่งรุ่นหน่อยบัดนี้พี่น้องรุ่นหน่อย
เป็น รุ่นน้อยเก้าพันหาครับ
รุ่นหน่อยนี่บ่ฮอดหมื่น
ครับบ่ฮอดหมื่นครับตัวละเก้าพันหาครับ
อืม รุ่นหน่อยนี่ราคาบ่ฮอดหมื่นพี่น้อง เป็นงัวผูหน่อยนี่ ความสูงได้อยู่
ตัวเก้าพันหา
เมตรเศร้าเจ็ดเศร้าแปดอยู่พี่น้อง
คู่นี้จะได้อยากได้ที่แปดห้าร้อยครับบักแดงกับบักขาวนี่
บักแดงกับบักขาวนี่เท่าไหร่ก็สิบเท่า
แปดห้าร้อยครับคู่นี้ แปดห้าร้อยครับ
คู่นี่ คู่นี่หมื่นแปดพันห้าร้อยพี่น้องสองตัวเด้ อืมถ้าตัวเดียวบ่ราคาบ่ฮอดหมื่นพี่น้อง
แปดพัน
เป็นงัวผูเด้อพี่น้องเด้อ เป็นงัวผู งามๆตัวนี้แม่นบ่
แม่นครับ
โอ้แม่นนอนนอนลงหันเนาะ
แม่นครับ
ตัวนั้นดิ
ตัวนั้นก็แม่นครับตัวนั้น
ตัวนั้นเปิดเท่าไหร่
เปิดไปสิบหกห้าร้อยครับตัวนั้น
ตัวนี้เปิดไว้สิบหกห้าร้อยเนาะ ตัวนี้สิบหกห้าร้อยพี่น้อง เป็นเป็นลูกชายตัวแม่ซี่ไว้เนี่ยละพี่น้องนี่ ราคาต่อรองได้คู่โตเนาะ ราคายังต่อรองได้เบิดคู่โตเด้อพี่น้องเด้อเอาขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามเก้าศูนย์
สามเก้าศูนย์
หกสี่แปดสอง
หกสี่แปดสอง สนใจโทรหาห้อย
ห้อยซัก
สนใจโทรหาห้อยสักเด้อพี่น้องเด้อ งามๆลูกซี่ว่ายแดงจึงกึ่งพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศต่อรองเด้อพี่น้อง ชมบรรยากาศซื้อขายตลาด ซื้อขายวัวควายอยู่ตลาด โคกระบือ ดอนท้อยพี่น้อง ดอนตลาดดอนท้อยอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ
มีความ
ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของยายหัด ยายหัดฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่พี่น้อง เพื่อจะเป็นการเปิดค่ามองเห็นเนาะพี่น้องเนาะ
ได้ถามลงมาเลย
เอาเราซื้อนี้ไปถ้าเอาเราเอาเอาพันหนึ่งไป
สิบห้ากับสิบหก
มันตัวมันมันกลุ่มดี
ของดีก็ยาวมันบน
เอาซื้อนี้ไป ถ้าเราเอาเอาแล้วก็เอาสามหมื่น โอ้ค่อยตัวห้าค่อยดบลงมาตัวนี้ก็ดบลงมาน่ะย่นเจอกัน พอซื้ออยู่เลย
พออยู่พออยู่
บรรยากาศต่อรองกันพี่น้องในหอยก็ต่อรองกัน
เอาบ่ เอาสองโคมนี่เจ็ดพันไว้ฝ่ายมันน่ะ
สามเจ็ด
เอามันสองหมื่นเจ็ด เออ บ่โคมมีโคมน้อย สองหมื่นเจ็ด
ยังต่อรองราคากันอยู่พี่น้องไปหาไปหาเบิ่งคู่ใหม่
มันเป็นงัว พื้นบ้านนะ
เพื่อโลกโคมนี่ก็
ผมนี่ก็คมนี่ล่ะ
น้ำแข็งใส่จอกละสิบให้จอกเช้า
ใจสำไหนแม่นบ่เอาไปอย่างไรเนี่ย
สวัสดีค่ะพ่อหามพ่อหามในยังมาเนาะจ้า
ตัวเดียวนี่เหรอ
ตัวนี้พ่อเปิดไว้เท่าใดเนาะจ้า
เปิดไว้หมื่นหนึ่ง
เปิดไว้หมื่นหนึ่ง พี่น้อง หมื่นหนึ่ง
น้อยงาม
งัวแม่นางหน่อยงัวไทยเฮาเนาะ
เครื่องดำ
งัวไทยเครื่องดำพี่น้อง
ในห้องในหัวแต่ว่าแม่
ราคานี่ต่อรองได้อีกบ่พ่อ ราคานี่ต่อรองได้อีกเด้อพี่น้องเด้อ นี่มีตัวเดียวนี่บ่พ่อ
ตัวเดียวนี่แหละ
สูง สูงนี่เมตรสิบบวกอยู่พี่น้อง ความสูงเพิ่นเมตรสิบบวกอยู่ราคาหมื่นหนึ่งต่อรองได้หนูขอเบอร์แน่จ้า
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์
สามศูนย์ศูนย์ห้า
สามศูนย์ศูนย์ห้า สนใจโทรหาพ่อหำเด้อพี่น้องเด้อ ราคา หมื่นหนึ่งยังต่อรองได้พี่น้อง ให้หอยพี่น้อง นั่ง
อะไรขายอะไรเอ่ยเนี่ย
<laughs> งัว ราคางัวเป็นจังไดเนาะจ้าคือได้พากันนั่งอยู่จังสี่เนาะมื้อนี้เนาะ
นกจับสายไฟ
<laughs>
แต่ผมมีไฟซี่ไฟขายโลดนกจับสายไฟเป็นอะไรเรียกสับลาบ
สิว่าจังไดแล้ว
นี่ก็ถือว่าสาย
ราคามันถือคือมันแพงช่วงนี้
โอ้ยถึงถึงถึงหมูมีคนซื้อความแล้ว
หาหาคนซื้อยากติ
คนไปซื้อเลี้ยงกับบ่ซื้อ
มีแต่ได้หอยบ่
วัวแพงคนซื้อคนย่างวัวซื้อคนบ่ซื้อ
<laughs>
เอ้าแม่ลูกไปว่า
ขอบคุณข้อมูลค่ะ มันงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ว่าซั่นพี่น้อง แม่ลูกลูกตัวแม่นี่เท่าไหร่เนาะจ้ะ
โอ้ผมเปิดไว้ สิบเจ็ดครับ
เปิดไว้หมื่นเจ็ดพันพี่น้อง
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่ลูกแรก เปิดไว้ อยู่ที่หมื่นเจ็ดพันพี่น้อง
ลูกตัวแม่ครับ
ความสูงแม่เพิ่นก็สิประมาณร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบเก้าบวกพุ่นละพี่น้อง ความสูงของแม่เพิ่น
อะไรครับ
คือประโยชน์
มันจะได้ผมซื้อสิบสี่หาร้อยยังไง
อืม
บริตัวดอก
บ่ได้ขายได้
แม่ลูกลูกตัวแม่เด้อพี่น้องนี่เป็นราคาเพิ่นเปิดไว้เด้อพี่น้องยังต่อรองได้เนาะพี่เนาะจ้าเนาะต่อรองได้ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
ศูนย์สี่แปดหนึ่งครับ
ศูนย์สี่แปดหนึ่งสนใจโทรหาหอยยังเนาะจ้า
ไออุดครับ
สนใจโทรหาหอยอุดเด้อพี่น้องเด้อนี่โค้งงัวโค้งแม่ลูกลูกตัวแม่
ค่าบ่หอดหมื่นโอ้เทียงก่อน
บัดดีจ้าห้อยท่งเจ้าหมานหรอบ่มื้อนี้
บ่ครับเมื่อวานนี่โละ
<laughs> มื้อวานนี้โลบ่
แมน บ่มีผู้ต่อข่อยหลายข่อยใจให้ข่อยโละเลยเมื่อวาน
อืม แม่นบ่มื้อนี้เจ้าได้หยังมามื้อนี้
ครับสามสาว
สามสาว สาวนี่ราคาเท่าไหร่เนาะสาวนี่
ตัวละสิบสามห้าร้อยลวดครับ
สามสาวนี่ตัวละหมื่นหมื่นสามพัน
ครับ ห้าร้อย
ห้าร้อย
ต่อได้
ต่อรองได้ ต่อรองได้เด้อพี่น้องสามตัวสั่นตัวนี้ก็แม่นแม่นบ่
ครับ
ตัวนี้
ตัวนั้นแห้งถือกูมูนั่นแต่มีผู้กล้าซื้อขายถือกูมูอีกผมขายลูกมันหรอก
เอาตัวนี้ เท่า เท่าไหร่ล่ะ
ฮะ
เท่าไหร่ล่ะ
เอาบนขายรถเนาะมารับเองเอาหมื่นหนึ่งครับ
อ่าพี่น้องงัวราคาหมื่นหนึ่งนี่พี่น้อง
หมื่นหนึ่งมารับเอง
มารับเองว่าสั่น
ครับ
ราคาหมื่นหนึ่ง
แมน หนึ่งหมื่นบาทรับเอง
หนึ่งหมื่นบาทรับเอง
ครับ ผสม ได้สามมือแล้ว
ทับได้สามมือแล้ว
ครับ
เพิ่นทับไว้ให้แล้วพี่น้อง
ลูกยกความน้ำผมเมืองบักกะแรงยังบ้านถอดอยู่เนี่ยว่าบ้านๆครับ
หัวบานๆว่าสั่น ทับ ทับสักก็ได้สามมือเด้อพี่น้อง
ได้สามมือครับ
<laughs> ทับได้สามมือ
พอพันบ่รู้ตัวใดงวดเถิกมันหลายอยู่หันจักตัวใดสมเนี่ย
เออมันงัวเถิกในขอกเนาะ
ครับ
ทับทับงัวในขอกเด้อพี่น้องเด้อ ไอตัวนี้นี่สองตัวนี้
ครับ
ราคาหมื่น
ตัวละหมื่นสามพันห้าร้อย
หมื่นสามพันห้าร้อยห้าร้อยแล้วไว้ถ้าต่อแม่นบ่
แมน
<laughs> ที่มีป้ายห้าร้อยไว้ถ้าต่อเด้อพี่น้องเด้อ ต่อโหลด <laughs> เพิ่นว่าต่อรองได้ตัวใหญ่นี่แม่นบ่นั่น
บ่แมนครับ
บ่แม่นมีเท่านี้แม่นบ่
ครับมีสามตัว
มีสามตัวนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่สองตัวนี้เพิ่นว่าหมื่นสามห้าร้อยสั่นต่อรองเอาของไอ้หอยธงชัยพี่น้องขอเบอร์ ติดต่อหน่อยจ้ะ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
เก้าหกศูนย์หนึ่งครับ
เก้าหกศูนย์หนึ่งสนใจโทรหาหอยทงเด้อพี่น้อง
ครับผม
บ้านใดเนาะหาเพิ่นอยากไปเบิ่งอยู่บ้าน
โน่นทับสร้างอำเภอวานอนครับ
บ้านโน่นทับสั่งอำเภอวานอนเด้อพี่น้องสนใจแล้วโทร
ครับผมไปชมอยู่คอกก็ได้
หาเพิ่นก็ไปเบิ่งอยู่คอก
มีให้เลือกเยอะแยะ ครับ
ในหน่อยก็มีน้อยในคอกเนาะ
เริ่มตั้งแต่หาพันขึ้นไปครับ
อืมราคาเริ่มที่หาพันเด้อของหอยธงชัยพี่น้อง
ครับ
สนใจแล้วโทรหาเพิ่นและก็ไปเบิ่งอยู่เฮือนเพิ่นก็ได้พี่น้อง
ครับเขาไปเบิ้งก็ได้อยู่ในเพจนะขุนศึกฟาร์มแฟนเพจครับ
โอ้เพจเพจหยังก็
ขุนศึกฟาร์ม
ขุนศึกฟาร์ม
ครับแฟนเพจ
ขุนศึกฟาร์มแฟนเพจว่าสั่นให้เขาไปเบิ่งในเพจเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ครับเขาไป ครับเขาเบิ้งได้ครับ
เขาเบิ่งในเพจก็ได้
โทรติดต่อได้ครับ
จ้าเอาขอบคุณค่ะ
ครับ
กาดต่อรองราคาพี่น้อง
โอนไม่ผมนี่แต่ว่าเจ้าผมอยู่เพื่อนเจ้าบ่บุญ เอายังครับ เอาโอนมาโอนแม่ เออเจ้าโอนให้เราไปที่ได้เป้าเมื่อใด
ได้กันแล้วพี่น้องเพิ่นสิโอนให้กันละ เพิ่นสิโอนเงินให้กันแล้ว หลังจากที่ หลังหลังจากที่ ต่อรองกันไปเป็นชั่วโมงเลยนี่พี่น้องเพิ่นจังได้กัน มานั่งต่อเอามากมากแล้วก็มานั่งต่อรองราคาเอาอยู่ในตลาดนี่แหล้วพี่น้อง
โอ้ยเกิดมากกับพ่อโลดที่พ่อก็เลย
เอาเป็นจังได
ครับผม แฮงอ่อนนะครับ <laughs> ราคา หลังสงกรานต์แฮงถูก
ละ
ซื้อมามีแต่สิลุบ <laughs> ก็เฮ็ดไปคือเก่าหั้นล่ะ รอครับรอ มีแต่รอกับรอเดี๋ยวนี้
รอเรื่อยๆแม่นบ่
ครับ
ว่าหลังสงกรานต์สิราคาขยับก็บ่แม่นเนาะแฮงถูกไปหนาแม่นบ่
โอ้ย
อืม
ตายอย่างเดียวเกษตรกรครับ
อืม
อดแล้วอดอีก อดจนอด
แต่เฮาได้เลี้ยงแล้วก็เลี้ยงไว้ซะก่อนเนาะอย่าฟ้าว
ครับผม ปีหน้า
อืม
คิดว่า ปีนี้ทั้งปีแล้วเบิ่งแล้ว
อืม อืม ขอบคุณข้อมูลค่ะเต็มรถพี่น้อง วัวเนื้อ มื้อนี้วัวเนื้อขายดี